ธรรม ต่อไปเรามาดูตนุลักษณ์ตนุลักษณ์นั้นหมายถึงดาวเจ้าเรือนลักษณ์ ในทางพยากรณ์จะหมายถึงจิตใจของเจ้าชะตา ความรู้สึกนึกคิด ความรับผิดชอบ พระเคราะห์ตนุลักษณ์เสวยนวางใด จิตใจ และความรู้สึกนึกคิดของเจ้าชะตานั้น ก็จะเป็นไปตามลักษณะ ที่ได้บรรยายมาแล้ว ตนุลักษณ์เป็นกระดุมพระลักษณ์ได้แก่พระเคราะห์เจ้าเรือนกระดุมพระหรือเจ้าเรือนที่สอง จะหมายถึงทรัพย์สิน ที่มีอยู่เดิมและที่ได้มาใหม่ หลักฐานการทางทรัพย์สินหลักทรัพย์ พระเคราะห์นี้เสวยนวางใดก็พยากรณ์ไปตามนั้น กระดุมพระ เจ้าเรือนกระดุมพระเสวยนวางอาทิตย์ ต้องก่อร่างสร้างตัวได้ตนเองจนประสบความสำเร็จด้วยความเหนื่อยยาก เจ้าเรือนกระดุมพระเสวยนวางจันทร์นั้นเป็นนักแสวงโชค โชคดีบ้างร้ายบ้าง ถ้าหลักฐานเดิมดีอยู่แล้วก็จะเจริญรวดเร็ว ก็ถ้าหาไม่ก็อาศัยกรรมบันดาลเป็นครูบาอาจารย์รับราชการ ดาว ตนุลักษณ์ กระดุมพระลักษณ์สถิตนวางอังคารนั้นชอบทำการเลี้ยงสัตว์ฆ่าสัตว์ค้าสัตว์ฆ่าเนื้อสัตว์เป็นพรานเป็นชาวประมง เจ้าเรือน กระดุมพระเกาะนวางพุธ ทำมาหากินทางการพูดการเขียนเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักพูดนักปาฐกถานักพันธ์ ทำอาชีพตัวแทนนายหน้านายประกันบุรุษไปรษณีย์นักข่าว จารบุรุษจารสตรีเป็นนักสืบนักหนังสือพิมพ์ทำการพิมพ์หนังสือ เป็นทูตเป็นนักโฆษณาทำงานเกี่ยวกับการพูดการเขียนทุกชนิด ให้ระวังงบกระดุมพระ เกาะนวางพฤหัสนั้นเป็นครูบาอาจารย์งานสุจริตทุกสาขา เป็นนักกฎหมายเป็นผู้พิพากษาตุลาการอัยการทนายความ ที่ปรึกษาที่ปรึกษากฎหมายพนักงานปกครองทุกระดับ นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี นักการเมืองนักการศาสนานักเทศ ถ้าเจ้าเรือนกระดุมพระนั้นเกาะนวางศุกร์นั้นทำการค้าการช่าง วิศวกรการแพทย์การรักษาพยาบาลสัตวแพทย์ เป็นศิลปินเป็นนักแสดงนักดนตรีนักร้อง ภาพยนตร์ละคร นักวาดภาพนักประดิษฐ์ นักปั้นนักตกแต่งนักเขียน กวีนักประพันธ์ นักวิจารณ์ผู้พิพากษาอัยการช่างวาดเขียนช่างถ่ายภาพ และภาพยนตร์ ถ้าเจริญกดุมภะนั้นเกาะนวางเสาหรือราหูนั้น ทำมาหากินทางนักเลงนักการพนันล่าสัตว์ เป็นพรานเป็นชาวประมงเป็นพรานนกพรานเนื้อค้าปลา ค้าเนื้อสัตว์เป็นมือปืนปล้นสะดมจกชิงวิ่งราวเป็นนักแสดงนักดนตรี ต่อไปเมื่อศาสตร์ชักศาสตร์ชะลักษณ์ คือพระเคราะห์เจ้าเรือนที่สามอันหมายถึง พี่หรือน้องเพื่อนมิตรสหายหุ้นส่วนหุ้นส่วนบริษัทสมาคม การสังคมนายหน้านายประกัน ผู้ค้าประกัน ก็ให้พิจารณาพระเคราะห์สาชาลักษณ์เสวยนวางใด บุคคลหรือคณะบุคคลที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเจ้าชะตาตามความหมายของสะชักละสะชัด ลักษณ์ดังกล่าวนั้นจะมีลักษณะตามนวางนั้นๆ พันธุลักษณ์ได้แก่พระเคราะห์เจ้าเรือนที่สี่หมายถึงบุคคลมารดาญาติผู้ใหญ่ อันหมายถึงวัตถุได้แก่ที่ดินบ้านและที่อยู่อาศัย ที่ทำงานอาคารรถเรือและตำแหน่งราชการ ยศบรรดาศักดิ์ฐานะการตั้งเนื้อตั้งตัวของเจ้าชะตา ในส่วนบุคคลเช่นมารดาญาติผู้บังคับบัญชา ในส่วนที่เป็นวัตถุ ก็แล้ว ให้ดูเทียบที่ผ่านมาแล้ว ต่อมาเจ้าเรือนปุตตะลักษณ์ปุตตะลักษณ์เจ้าเรือนเรือนที่ห้าให้ความหมายเป็นบุคคลคือบุตรบริวารคนรักคู่รัก อนุภรรยา ผู้ใต้บังคับบัญชา ในความหมายที่เป็นวัตถุก็ได้แก่ลาภผลรายได้ลาภ ลอยลาภจากการเสี่ยงโชค ดอกเบี้ยสินสมรสมรดก ลาภผลหรือทรัพย์สินที่ได้มาที่หลัง เมื่อปุตตลักษณ์ในความหมายที่เป็นบุคคลเสวยนวางใด ก็ดูตามลักษณะที่กล่าวมาแล้ว ต่อไปพบอริลักษณ์ได้แก่พระเคราะห์เจ้าเรือนที่หกหมายถึงศัตรูเจ้าหนี้คนรับใช้หนี้สิน อุปสรรคต่างๆโรคภัยคดีความคดีแพ่งคดีล้มละลาย อริลักษณ์ในความหมายที่เป็นบุคคลเสวยนวางใดก็ให้ดูข้อที่ผ่านมาแล้ว ในความหมายที่เป็นวัตถุ สำคัญมากพระเคราะห์เจ้าเรือนทุสถานะได้แก่อริมรณะและวินาศลักษณ์ ถ้าเสวยนวางสุภเคราะห์หรือเสวยวรโคตวางโทษก็จะลดน้อยลง หรือปราศจากโทษ ตรงข้ามถ้าเสวยนวางบาปเคราะห์หรือนวางที่เสื่อมคุณภาพเช่นนวางขาด ก็จะทวีความร้ายตามความหมายของเรือนดังนั้นยิ่งขึ้น ต่อไปพบปฏิลักษณ์หมายถึงมะเคราะห์เจ้าเรือนที่เจ็ดในแก่คู่ครองคู่สัญญา คู่คดีความทางแพ่ง และทรัพย์สินพิพาทในทางคดีทางแพ่ง เมื่อดาวปฏิลักษณ์ ในความหมายที่เป็นบุคคลเสวยระวังใดให้เทียบ คำพยากรณ์ ในข้อที่อ่านมาแล้วนั้น มรณะลักษณ์ได้แก่พระเคราะห์เจ้าเรือนที่แปดแต่หมายถึงความตายความวิบัติอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยความสิ้นสูญการย้ายที่อยู่ย้ายงานการไปต่างประเทศ การเดินทางมรดก หรือการได้ทรัพย์สินที่จะตกทอดมรดกจากผู้ใหญ่ ลาภลอย หรือการได้ลาภโดยไม่คาดหมายถูกสลากกินแบ่งแบ่ง มีโชคจากการพนันขันต่อ มรณะลักษณ์นั้นถ้าตกระหว่างอาทิตย์นั้นตายยากเจ็บทรมานก่อนตายเป็นโรคเรื้อรัง มีโรคร้ายเบียดเบียนการเดินทางไม่ราบรื่น ได้รับ มาก็รับไม่เต็ม ไม่ว่าจะเป็นมรดกหรือทรัพย์สินประเภทลาภลอยหรือลาภจากการพนัน ภพมรณะลักษณ์เกาะนวางจันทร์นั้นตายอย่างสงบการเดินทางราบรื่น เกาะนวางคารนั้นตายง่ายตายด้วยอุบัติเหตุถูกฆ่าตาย ตายด้วยโรคระบาดถูกฟ้าผ่าตายหัวใจวายตายเฉียบพลัน ถ้าเกาะนวางพุธพฤหัสนวางศุกร์ตายอย่างมีเกียรติตายแล้วได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งตายอย่างสงบตายในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การเดินทางราบรื่นดีประสบโชคดีจากการเดินทางการรับมรดกก็ราบรื่นดี ถ้าเจ้าเรือนมรณะเกาะนวางเสานั้นตายเพราะโรคร้ายโรคเอดส์กามโรคโรคระบาด ยาเสพติดโรคพิษสุราเรื้อรังอดอาหารตายเจ็บป่วยทรมานอยู่นานก่อนตายหรืออดตาย ตายระหว่างการเดินทาง ประสบอุบัติเหตุระหว่างเดินทางประสบความหายนะจากการจากการเดินทางจัดทัวร์ หรือเป็นในหน้าหาคนงานส่งไปต่างประเทศ ต่อไปภพสุภาลักษณ์นั้นได้แก่พระเคราะห์เจ้าเรือนที่เก้า ในความหมายที่เป็นบุคคลจะหมายถึงบิดา ผู้บังคับบัญชาชาผู้อุปการะและผู้อุปถัมภ์ ในด้านวัตถุนั้นจะหมายถึงที่ดินบ้านอาคารที่อยู่อาศัยที่ทำงานโรงงานความเจริญ ตำแหน่งหน้าที่การ งานความก้าวหน้าการตั้งเนื้อตั้งตัว ต่อไปเป็นภพกรรมลักษณ์ได้แก่พระเคราะห์เจ้าเรือนที่สิบจะหมายถึงการงานโรงงานและคนงานถ้าเจ้าเรือนกรรมะนั้นเกาะนวางทิศนั้น หางานทำ ยากทำงานไม่ราบรื่นเปลี่ยนงานย้ายงานบ่อยๆ ระหว่างจันทร์นั้น เน้นงานทางด้านเสริมสวยเป็นครูบาอาจารย์ตั้งโรงเรียนรับเลี้ยงเด็ก งานสังเคราะห์ขายอาหารตั้งร้านอาหารงานเสริมสวยร้านอาหารหรือร้านขายเสื้อผ้า ถ้าเกาะนวางอังคารนั้นงานเกี่ยวกับการต่อสู้การใช้อาวุธการทำอาวุธ งานทหาร ตำรวจมือปราบมือปืนนักมวยนักกีฬายิมนาสติกกายกรรม ศัลยกรรมพลาสติก ศัลยกรรมการแพทย์ช่างไม้ช่างเหล็ก ช่างก่อสร้างตั้งโรงงานฆ่าสัตว์งานค้าสัตว์ค้าเนื้อสัตว์ เป็นพรานนกพรานเนื้อ ชาวประมงเพชฌฆาตเลี้ยงสัตว์ไว้ขาย ถ้าเจ้าเรือนกรรมะนั้นเกาะระวังพุธนั้นรับราชการเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักพูดนักปาฐกถาโต้วาที งานเลขานุการ งานไปรษณีย์โทรเลขงานสื่อสารงานส่งวิทยุโทรทัศน์ งานแสดงทุกชนิด งานภาพยนตร์ละครดนตรี โฆษณาประชาสัมพันธ์งานโทรศัพท์การพูดการสื่อสารหรือแม่สื่อ ถ้าเกาะระวางพุทธหัสนั้นเป็นงานราชการเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักปกครองทุกระดับชั้น เป็นนายก รัฐมนตรีรัฐมนตรีปลัดกระทรวง อธิบดีอธิการบดีงานอำนวยการทุกชนิดงานปกครองเป็นงานพนักงานปกครองทุกระดับการเมืองการทูต งานระดับชาติทหารตำรวจ งานพระราชการ สงคราม ถ้าเกาะเจ้าเรือนกรรมะเกาะนวังสุขนั้นเป็นงานช่างเป็นนายช่างนายแพทย์สัตวแพทย์ งานพยาบาลงานพาณิชย์งานธนาคาร นายทุนงานเกษตรกรรมทุกระดับ ถ้าเจริญกรรมะนั้นเกาะนวางเสานั้นเป็นงานกรรมกรงานรับจ้าง การรับงานเหมาก่อสร้างงานทุจริตตั้งบ่อนการพนันค้าประเวณีค้ายาเสพติด งานปิ้นป้อนหลอกลวงฉ้อโกงทุกชนิด ถ้าเจ้าเรือนลาภะนั้นจะหมายถึงเจ้าเรือนภพสิบเอ็ดได้แก่ทรัพย์สินที่ได้มาภายหลังเป็นบุคคลก็ได้แก่เพื่อนคนรักอนุภริยา บุตรบุญธรรม เป็นวัตถุนั้นได้แก่ลาภผลลาภงอกเงยเช่นแผ่นดินงอกชายน้ำดอกเบี้ยรายได้ ต่อไปภพวินาศลักษณ์ได้แก่พระเคราะห์เจ้าเรือนที่สิบสองอันหมายถึงความหายนะความล่มจม คดีอาญาการต้องคดีการต้องโทษติดคุก การเดินทางการโยกย้าย การไปต่างประเทศการได้ลาภลอยได้มรดก ถูกลอตเตอรี่ได้เงินประกันวินาศภัย ได้รับการชดใช้หนี้สินที่จำหน่ายสูญแล้วกลับคืนมา ถ้าเจ้าเรือนวินาศเกาะนวางอาทิตย์นวางจันทร์เหตุร้ายจะเกิดเป็นปกติต้องต้องใช้ความระมัดระวังอยู่อย่าประมาท ถ้าเจ้าเรือนวินาศเกาะนวางคารนั้น เหตุร้ายอาจเกิดโดยเฉียบพลันไม่ทันรู้ตัวมาก่อน อุบัติเหตุอัคคีภัยวินาศภัย ฟ้าผ่าโจรปล้น ได้มรดกถูกลอตเตอรี่ ถูกทำร้ายด้วยของมีคม อุบัติเหตุจากเครื่องบินรถเรือและเหตุใดหนึ่ง อาจกล่าวมีได้ ถ้าเจ้าเรือนวินาศนั้นเกาะระวังพุธพฤหัสและศุกร์เหตุร้ายมักไม่ปรากฏหรือมีก็แต่น้อยข่าวมีโชคก็ดี จะมีโชคดีก็จะต้องมีจนได้ ถ้าเจ้าเรือนวินาศเกาะระวังเสานั้นมักประสบวินาศภัยต้องคดีอาญาทำตนเป็นนักเลงอัมพาลค้าของเถื่อน ชอบประพฤติชั่วผิดกฎหมาย และประสบเคราะห์กรรมจากการนั้นติดตารางล้มละลาย ก็ขอจบ